พิซซ่านะคะ วันนี้พิซซ่าจะพาทุกคนมาเดินงานพลุนะ เอ๊ะดูดิดิอาจารย์เอ๋เห็นทุกคนนะคะ วันนี้เรามากันทั้งหมดสี่คนเลย ตอนนี้เราอยู่พัทยานะคะ คนเยอะมากมากๆใช่ไหมพี่เกียว มากของมากที่สุดนะหาที่จอดรถก็ยากมากเลยนะคะ ดูแบบประชาชนนะคะ
เราเรากินข้าวเสร็จออกมาเขาจุดเลยอ่ะ
โอ้ ยผู้นี้สวยมากเลยอ่ะ
อะไรหมด
โอ้อันนี้มันเป็น อันนี้เป็นรูปโลกเลยอ่ะ
เอ้ย
เอาไป
ไม่
ลิซ่าเป็นไงผู้สวยป่ะ อันนี้คือเทศกาลพลุใช่ไหมคะป๊า
ใช่เทศกาล
พลุอะไรเอ่ย
พลุนานาชาติ
เทศกาลพลุนานาชาตินะคะ วันนี้เป็นฝั่งของที่ไหนที่ไหน
อันนี้พัทยากลางนะ
พัทยากลางนะคะ
หน้าเซ็นทรัล
อันนี้ตรงที่จุดก็คือหน้าเซ็นทรัลพอดีเลยนะคะ
ใช่ นี่
โอ้ยแต่เรายืนตรงนี้นะ มันก็เลยทำให้มะพร้าวบัง
มะพร้าวบาง แต่ตรงตรงอื่นก็มีมะพร้าวหมดอ่ะ
เออสวยมาก สวยไหมซ่า
ถ้านับเงินก่อน
โอ้ยซ่ามีตังค์อ่ะ
ทำไม
ตีกันค่ะขโมยตังค์
ไม่เอาเดี๋ยวปลาให้อย่า
ป้าให้พี่ไม่ให้ฉัน
เอาปลาให้
นับตังค์อยู่
เอาเหรอ
มีใบเดียวมานั่งนับตังค์
ให้ให้ร้อยหนึ่งเลยอะ
อะไรนะมาให้เท่าไหร่
ให้ร้อยหนึ่ง
ไหนดูดิไหนเอามาโชว์ดิได้เท่าไหร่
เอาคืนไปเลย
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เอามาเก็บให้ปะ
ไม่
ค่าอะไรเนี่ย
โอ้ยดูก่อนเลยเนี่ยต้าดู
ว้าว สวยมาก นี่เราพี่เกียวเราจะบอกว่าเราหาดูได้ยากนะ เพราะว่าพลุดอกหนึ่งอ่ะเป็นเป็นพัน
แพง เนี่ยขึ้นมาอีกแล้ว
มันมันเป็นหลักพันนะ แล้วเขาจุดหลาย ๆ ดอกเนี่ยเขาก็
บ้า อันนี้หลักหมื่นเลยนะที่เขายิงมา
หลักหมื่นเนี่ยพลุเนี่ยดอกหนึ่งอ่ะ
มันใหญ่กว่าที่เราคิด
หลักหมื่นเขายิงสิบดอกก็เป็นเงินเท่าไหร่ปะ
ฮะ
ถ้าสิบดอกก็เป็นแสนแล้ว
แสนแล้ว
นี่คือเรามาดูเงินนะคะ เงินอยู่บนฟ้า
ไม่เป็นไรรีบวิ่งไปเก็บเลย
คนไม่ตุนเพราะว่าเป็น
คนเยอะมากนะคะ
พลุจบไปแล้วอีกหนึ่งชุดนะครับ ตอนนี้คนเขาเริ่มกลับแต่เราไม่กลับเราจะดู เพราะว่ามันมีไฟติดเหมือนกัน อาจจะไม่ใช่พลุแล้วคราวนี้ อาจจะเป็นระเบิดเรือ
ระเบิดเรือ
จะกลายเป็นโกโก้ครัน
ระเบิดเรือ
ขอดูระเบิด
เราจะเห็นพลุที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็วันนี้แหละ
อันไหนไหนชี้ซิชี้ซิ
ป้าหนูไม่เห็นอ่ะ
เออ
เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ
ไม่เยอะนะ เห็นอย่างเงี้ยมันไกลนะ
นี่เห็นนี่คือกลางทะเลนะคะ พอดีว่าเมื่อ
นู่นดูเด็ก
นาง
กี้เขาจุดพลุ
ตู้มเลยอ่ะ
ไปแล้ว
อะไร
ใช่ไหมแล้วนี่กลางทะเลคือเรือมันไฟไหม้เห็นไหม
อ๋อมีมีเรือเข้าไปแล้ว นั่นน่ะเขามีเรือเข้าไปแล้ว
เรือกลางทะเลมันไฟไหม้นะคะ
ไฟไหม้ไฟไหม้ใช่
ตรงที่จุดไฟไหม้อยู่
แต่เขาก็คงดับได้แหละเขาอยู่ด้วย
เอา
เขาอยู่กลาง
Yes
โอ้ยแต่มันก็เนี่ยมองไกลๆก็อย่าเพิ่งมองไกลๆมันก็
น้ำอะนะมันก็ดับง่ายๆแหละ
โทษช่วงเลยนะ
สว่างมาก
เดี๋ยวสักพักเราจะได้ยินเสียงตั้ม
แล้วก็แบบตูมโอ้โห สวยเลย
เออ
ต้องถ่ายไว้ให้ทัน
ดับไปแล้ว
ดับแล้วยืด
ตอนนี้ดับแล้วนะคะใส่กู้ภัยจะไปดับ
เขาอยู่ใกล้เขาเขาอยู่ใกล้น้ำไงเลยดับได้อดดูเลย
โอ้
อดดูภูยักษ์
เออดูโกโก้คันเลยเธอ
เจอกันใหม่นะพี่เกียว
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ใช่เข้าลงน้ำไปแล้ว พัทยาที่นี่สระว่ายน้ำสวยมาก
เชซ่าไม่ยอมลง
ๆอ่ะพร้อมแล้วค่ะ วัดเดือดเป็น
ไม่เอาลงหน้าหน่อย
เห็นหมดเลยอ่ะ
ต้องมาหาริมทะเลนะเป็นไงดูมีสมาชิก มีเหล้าบวยด้วยซีฟู้ด
อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
ไม่มีเวลาพูดนะครับตอนนี้
มันเป็นวิธี burn แบบใหม่
กำลังกิน
ไม่ได้ burn
เอาเบอร์แบบไหนนะ
burn อะไรอะไรอะไรหนึ่ง
เบิร์นจะลิ้นสากหมดแล้วเนี่ย
เออ burn มันลิ้นแต่มาหมดแล้วลูก
มีคนออเดอร์ปลามาค่ะเชฟ เชฟใจเย็นเชฟ เชฟใจเย็น
ไม่กูหาตัวเลยไอ้เหี้ยเหมือนหันก็บอกปืนเข้าหาตัว
น่ากลัวมาก
นี่หนังมันดาบสองคม
ออเดอร์ปลาค่ะ ออเดอร์ปลา
เอ้ยแกแกทำอะไร
นี่ช่องเรือคือพวกนี้ช่องเลยอะ
ผู้เขียนหัวผู้เขียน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 
ดี